สวัสดีอีกรอบนะคะ ชาวราศีกรกฎหรือบางคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกบางคนไม่ยอมไปดูเรื่องหน้าที่การงานเลยนะ เข้ามาที่ความรักเลยไม่เป็นไรค่ะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ดูวันเดือนปีเกิดตัวเองได้ที่ใต้คลิปเลยว่าเอ๊ะใช่ราศีเราหรือเปล่า ดูได้ทั้งลัคนานะคะ แล้วก็ราศีเราแบ่งแบบของไทยทีนี้ต้องตกลงกันก่อนว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวม เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมากน้อยช้าเร็วขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นแนวโน้มเอาล่ะ เรามาว่ากันเลย คนโสดเป็นอย่างไรเดือนนี้นะคะ เดือนนี้คนโสดชาวราศีกรกฎได้ไพ่ Nine of Pentacles Seven of Cups Six of Cups แฟนก็อยากมีตอนที่เหงาๆให้ว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดือนนี้คุณจะเกิดอาการฟรุ้งฟริ้งอยากจะมีแฟนเห็นคนนั้นมีลูก เห็นคนนั้นแต่งงานเห็นเพื่อนคบกันคุยกันโอ้รู้สึกดีจังเลยอยากมีแฟนกับเขาบ้าง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนเป็นนักฝันเป็นนักเพ้อในเดือนนี้นะคะ และเป็นคนที่บอกว่าความอะไรอะ ความสุขส่วนตัวต้องมาก่อน มันต้องพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ยดังนั้นเราเห็นว่าคนโสดเนี่ยจริงๆอยากมีครอบครัวอยากมีแฟนแต่อยากไอ้คำว่าอยากมีแฟนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าฉันต้องแบบ ต้องเป็นคนนั้นมาอยู่กับเราเลยแต่สิ่งที่คุณอยากมีคือคุณอยากมีครอบครัวอยากมีบ้านอบอุ่นอยากมีใครสักคนให้กลับไปเจอมันอารมณ์ประมาณนี้คือเป็นช่วงในช่วงที่ตัวเองเหงาจะรู้สึกเอ็นดูคู่ของใครเห็นเขามีความสุขกันโอ้ดีจังเลยเห็นเขามีลูกก็แบบโอ้ congratulations นะอยากมีบ้างแต่ไม่ได้อยากมีภาระอยากมีแฟนไม่อยากมีแฟนอยากมีลูกแต่ไม่อยากมีภาระอันนี้คือคุณรู้สึกว่าก็ชีวิตก็ดีอยู่แล้วในการดูแลตัวเองสามารถทำอะไรก็ได้สวยแค่ไหนก็ได้หล่อแค่ไหนก็ได้ฉันจะจ่ายตังอะไรยังไงคุณก็มีความสุขดีแต่คุณก็ยังมีแอบความแอบมโนมโนนิดนึงอยากได้แบบนี้อยากมีอยากเอ๊ะหรือบางทีเราก็อยากมีแฟน เดือนนี้นะคะถามว่ามีคนเข้ามาไหมคนโสดมันก็มีแหละแต่ว่าหนึ่งบอกเลยว่าเดือนนี้พอมีมาบ้างมาจากไหน อาจจะเป็นคนเก่าๆที่ตามเดือนนี้มีโอกาสเจอคนเก่าๆนะคนที่เคยรู้จักเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนที่เคยมาจีบเราแล้วเราก็ปฏิเสธไปแล้วอีกรอบนึงกลับมาอีกรอบนะคะบางคนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาตั้งนานไม่เคยคิดเลยจะมาจีบเราเดือนนี้ดันอยากจะมาจีบซะงั้นชาวราศีกรกฎดูสภาพตั้งการ์ดเต็มที่เลยคนมาเข้ามามีไหมมียืนอยู่บนคานแล้วยังหน้างอไม่เอาดอกไม้มาให้ฉันไม่อยากได้ขอดอกอื่นได้ไหมขอคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามาตรฐานสูงความสุขตอนนี้ชีวิตมีทุกอย่างครบแล้วคนนี้ที่เข้ามาไม่ใช่สเปค แล้วก็หวงความโสดพอสมควรดูสิเรื่องของฉันพื้นที่ส่วนตัวของฉันดังนั้นเดือนนี้นะคะเกิดอาการความรู้สึกขัดแย้งสรุปก็คือคนโสดเนี่ย มีคนอยากในบางครั้งถ้าเห็นคนอื่นมีความสุขมีครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็อยากมีแฟนอยากมีลูกอยากมีเหมือนเขาแต่ด้วยโมเมนต์แบบนั้นไอ้คนที่อยู่ในชีวิตเราณตอนเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาสักพักอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนที่เคยเข้ามาจีบเราเพื่อนของเพื่อน พี่ที่ทำงานเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยเพื่อนข้างบ้านอะไรเงี้ยที่เคยรู้จักดันอยากจะมาจีบเราเพราะรู้ว่าเราโสดนะเข้ามามันก็เป็นอาการหลอนๆหน่อยคือแบบถ้าเจอคนแบบนี้ฉันไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า อยากมีแฟนปากก็บอกอยากมีแฟนแต่พอมีคนเข้ามาก็แบบไม่เอาไม่ใช่คนนี้แล้วก็ปฏิเสธไปแล้วก็ยังหวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่ก็ทำให้คนรอบข้างสับสนนิดนึง คนที่จะกำลังจะแนะนำหรือเข้ามาจีบเขาก็จะงงๆว่าอะไรยังไงของคุณนะคะแต่คุณก็เนี่ยชาวราศีกรกฎธาตุน้ำ คุณเข้าใจตัวเองแหละว่าคุณต้องการอะไรถึงแต่อธิบายไม่ถูกเนาะ ก็ขำๆไปคนมาจีบยังไม่ใช่คนที่อยากได้นะ เดี๋ยวเอาไว้สักวันหนึ่งที่เกิดเจอคนที่ใช่คุณก็คงจะรู้สึกแบบโอเคเองทีนี้คนที่มีคนคุยอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ใช่แฟนกันนะคะขอดูซิสถานการณ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไร Devil Five of Wands Eight of Cups เบื่อเซ็ง รู้สึกว่าการคบกันของเรามันมีเรื่องผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องกันอย่างเช่นบางคนอาจจะพูดตรงๆคือบางคนก็หวังแต่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียวหรือบางคนมีเรื่องเงินบางคนคบกันแล้วมันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเขาดูแลดีหรือว่าเราดูแลเขาดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่พื้นฐานของความรักมันไม่ใช่พื้นฐานลองคบกันแล้วรู้สึกมันไม่ใช่เขาเรียกว่าทัศนคติไม่ตรงกันเดือนนี้มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันสูงนะคะแล้วก็จนจะเริ่มเห็นธาตุแท้ของทั้งเขาและเราด้วยก็มีโอกาสที่จะรู้สึกว่าพอแล้วขอกลับไปอยู่คนเดียวหรือว่าลดสถานะความสัมพันธ์ทั้งที่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะก็กลับไปเป็นเพื่อนกันไม่ต้องมาดูแลกันอีกก็ได้อะไรประมาณนี้คนที่คุยอยู่ก็คงอยากจะออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ลดสถานะแบบนี้เพราะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคนที่คุยเนี่ย มันไม่ใช่คนที่เรารอคอยรู้จักกันมาสักพักแล้วตอนเริ่มคุยกันก็เป็นอีกแบบนึงพอตอนคุยกันแล้วเอ๊ะ มันไม่ใช่เดือนนี้มีโอกาสที่จะเดินหันหลังออกจากเขานะคะค่อนข้างสูงลดสถานะกันลงไปโอเค ส่วนคนที่ เลิกรากันไปแล้วกำลังรอใครบางคนกลับมาอยู่ เดือนนี้คุณได้ไพ่ Queen of Cups Knight of Wands แล้วก็ Three of Wands มีโอกาสได้พูดคุยมีโอกาสได้ข่าวคราวของเขาค่ะแต่ก็ ให้บอกว่าถ้าอันนี้นะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกด้วยกันหรือมีสัตว์เลี้ยงหรือมีอะไรที่มันเป็นภาระผูกพันจะได้กลับเข้ามาคุยมาเคลียร์มาช่วยเหลือคุณจะได้ข่าวจากเขาอาจจะมาทางเพื่อนหรือได้รับการติดต่อบางอย่างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าคุณก็ยังคงพยายามรักษาความสัมพันธ์ไม่ได้อยากกลับไปแล้วนี่เท่าที่ดูชาวราศีกรกฎไม่ได้อยากกลับไปแล้วดีไหมดีคนนี้ มีปัญหาอะไรที่ไรยังไงก็ยังคิดถึงเขาอยู่แต่ก็ไม่ได้อยากจะกลับไปเป็นสถานะแฟนเพราะว่าคุณรู้ว่าตอนที่คบกันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องมือที่3หรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าคุณเลิกกันไปเพราะอะไรแต่หนึ่งในเหตุการณ์นั้นคือการที่แต่ต่างฝ่ายต่างหึงหวงกันมากๆหน่อยแล้วก็ บางครั้งไม่ค่อยไว้ใจแล้วก็มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรประมาณนี้ทำให้ณตอนนั้นคุณเลือกที่จะเดินออกมาแต่เดือนนี้มีโอกาสจะได้ข้อมูลจากเขานะคะเพียงแต่หลายๆคนเนี่ยได้รู้ข้อมูลแล้วก็ทำเป็นเฉยๆรู้สึกไม่ได้กระตือรือร้น มีโอกาสได้ติดต่อหรือคุยหรือได้ข่าวทางโซเชียลนะหรือทางโทรศัพท์ทางไลน์ทาง message ทาง Facebook แต่คุณเท่าที่ดูเลือกที่จะ ยิ้มแล้วก็ ดีใจจังที่คิดถึงแล้วก็ ขอตัวกันนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คือไม่ได้อยากจะกลับไปแล้วนะคะถามว่าแล้วคนที่อยากกลับไปถ้ากลับไปจะเป็นยังไง กลับไปมันก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ยอมคุณก็จะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเป็นฝ่ายที่ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้แล้วก็คิดว่าตัวเองถูกเสมอคุณก็จะเหมือนต้องสู้กับสิงโตตลอดเวลาเหนื่อยแล้วเอาจริงๆเรารู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจความสัมพันธ์ครั้งนั้นแล้วคุณอยากจะปรับปรุงคุณอยากจะเดินออกมาแล้วนะคะอันนี้คือสำหรับคนที่รอคอยอยู่ เอาละทีนี้มาดูคนมีคู่กันบ้างมีแฟนแล้วดูสิเดือนนี้จะเป็นอย่างไร เดือนนี้นะคะคุณได้ ไพ่ Two of Cups Eight of Swords Eight of Wands ไพ่8 2ตัว8หมายถึงความรวดเร็วแต่ว่าก็ถึงความ ถูกกักขังด้วยเอาล่ะคนรักหวานอมขมกลืนช่วงต้นสัปดาห์ช่วงต้องบอกก่อนต้นสัปดาห์เนี่ยดีมากหรือจริงๆเดือนทั้งเดือนเนี่ยถือว่าโอเคเลยแต่ช่วงกลางเดือนเนี่ยไม่รู้เกิดปัญหาอะไรขึ้นเป็นเพราะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานหรืออะไรยังไงนะคะคุณจะรู้สึกเครียดป่วยไม่อยากเหมือนออกไปไหนไม่ได้รู้สึกแฟนหึงเป็นพิเศษแล้วก็อาจจะมีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจมีปัญหาปากเสียงดังนั้นคุณรู้แล้วว่าอาจจะมีการทะเลาะช่วงกลางเดือนทั้งคุณแล้วก็คนรักขอให้ตั้งสติแล้วก็ใช้เหตุผลให้มากขึ้นนะคะมากกว่าเดิมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งไปบอกเลิกเพราะเท่าที่ดูแล้วโอ้ช่วงต้นเดือนนี้หวานกันมากแล้วปลายปลายเดือนนี้ก็มีอาการแบบ เหมือนง้อได้อะแบบ แอบเหมือนเด็กๆคุยกันเหมือนคนรักเหมือนเพิ่งเริ่มจีบกันประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่คบกันมาสักคนที่เพิ่งคบกันมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันอารมณ์เหวี่ยงวีนนะช่วงต้นเดือนหวานมากรักมากแต่ช่วงกลางเดือนมันมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกน้อยใจแล้วก็อยากจะเลิกล้มความสัมพันธ์แต่เดี๋ยวปลายเดือนก็กลับมาคุยกันอีกส่วนคนที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแนะนำว่าขอให้สงบปากสงบคำแล้วก็พูดเพราะๆนะคะ อย่าเอางานใครที่งานเยอะอยู่แล้วเนี่ยบางทีต้องให้แฟนเข้าใจด้วยว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่คุณหอบงานมาทำให้บางทีงานของคุณเยอะขึ้นมาแล้วเราอารมณ์เสียจากงานกลับมา ทำให้เรามีปัญหากับคนรักได้ทั้งที่พื้นฐานของมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เรื่องบางเรื่องคุณจะต้องปล่อยไปอย่าไปพยายามมันต้องได้คำตอบเดี๋ยวนี้คุณฉันต้องเห็นด้วยกับฉันเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยไพ่บอกว่าใจเย็นๆนะคะปล่อยมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะทุกอย่างมันจะดีคุณไม่สามารถที่จะกักขังหรือบังคับให้ใครเห็นด้วยกับคุณเสมอตลอดเวลาดังนั้นถ้าเรารู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาคุณจะข้ามไอ้ตัวทะเลาะกันคุณจะข้ามแปดดาบไปได้แล้วไปแปดไม้เท้าเลยนะคะจากเหวี่ยงกันดีๆหอมแก้มรักกันประมาณนี้ ปัญหาของมือที่3ล่ะ จะจบก็เสียดายบอกเลยว่าคาราคาซัง รักเขามากคุณยังรู้สึกหลงและรักเขามากดังนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคุณก็จะไม่ปล่อยคนนี้ไปบางวันก็น้อยใจบางวันก็รู้สึกมีความสำคัญ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเดือนนี้หวานอมขมกลืนดังนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าไปปล่อยไม่ปล่อยอะไรเงี้ยรวมถึงคนที่เป็นมือที่3เข้ามาด้วยนะเราเห็นว่าคุณเองเนี่ยคุณรู้นะว่าอะไรเป็นอะไรแต่คุณก็ ชอบคนนี้ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆส่วนคนที่เป็นอันดับหนึ่งที่เป็นคนที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งนะคุณก็รู้สึกว่าก็เหมือนกันคุณก็ไม่ปล่อยจริงๆอยากเลิกนะแต่ก็เสียดายอะคนคนนี้ของฉันที่ฉันแบบดูแลมาคบกันมาตั้งนานกว่าจะมาถึงจุดนี้ดังนั้นเดือนนี้ มัน ก็ยังคาราคาซังอยู่ช้ำไหมช้ำเป็นช่วงๆช่วงไหนอยู่คนเดียวช่วงไหนอะไรเงี้ยคุณก็จะแบบ เครียดแต่ถ้าเห็นหน้าอีกฝ่ายหนึ่งคุณคนของเราคุณก็จะรู้สึกมีความสุข เดือนนี้คุณบอกว่าปล่อยไปก่อนคือไม่อยากจะไปจัดการอะไรไม่อยากจะไปทำอะไรให้มัน เครียดให้มันมากกว่านี้เหมือนมันสุดแล้วเนี่ยปล่อยไปก่อนนะคะแล้วอีกคนที่เดี๋ยวขอดูก่อนคนที่มีเอาปัญหาเข้ามา นี่ก็เครียดนะเขาก็เครียดนะแต่เขารู้สึกเขาทำถูกเขารู้สึกว่าเขาดูแลได้ทั้งสองคนดังนั้นเขายังไม่เลือกใครนั่นคือปัญหาของชีวิตคู่ของคุณและเดือนนี้ดูทีท่าว่าจะไม่จบง่ายๆไม่ว่าคุณจะอยู่ไม่ว่าชาวราศีกรกฎจะเป็น คนที่มาก่อนคนที่เอาปัญหาเข้ามาหรือว่าเป็นคนที่เป็นมือที่3เดือนนี้ปัญหายังไม่จบง่ายๆต่างฝ่ายต่างยังมีความรู้สึกว่า เขารักฉันน่ะฉันควรจะอยู่ตรงนี้ดังนั้นเดือนนี้อีรุงตุงนางพอสมควรแต่คุณก็ดูมีความสุขดีอย่างไม่น่าเชื่อโอเคค่ะ ขอ feedback นะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรยังไงแบบไหนแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้และอีกอย่างหนึ่งเราอยากรู้ว่าคุณชอบไหมแยกคลิปออกมาแบบนี้นะจะได้หรือว่าจะให้กลับหรือว่าควรจะกลับไปรวมกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนี้บอกได้นะคะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ